อ่าเอามาที่เรื่องของเราเนาะ
ครับ
ได้นอนบ้างหรือยังคะพี่โอแต่เมื่อคืน
นอนน้อยครับ
<laughs> ยอมรับเลย
เมื่อคืนถึงกี่โมงพี่โอ
เข้าเข้าเข้าไลฟ์กี่โมงตีสองปะ
ตีสองครับ
ไปแต่กี่โมงครับพี่โอ
เออผมไปประมาณ
สี่ทุ่ม
สี่ห้าทุ่มครับห้าทุ่ม
อ๋ออันนี้คือเป็นการทำงานที่มาราธอนสุดเลยไหมตั้งแต่ทำงานมา
ก็ไม่นะครับ ผมก็จริงๆถ่ายละครถ่ายหนังมันโหดกว่านี้เยอะเลยครับบางทีเราไม่นอนเลยอะไรเงี้ยไปถึงเช้า
อ่า
แต่ก็อันนี้ก็เป็นอะไรที่ก็อยากไปช่วยน้องด้วยครับ เพราะว่าน้องเขาไปคนเดียวอะไรเงี้ยจะจีบไปคนเดียวก็ไปช่วยน้อง
อืม
ใหม่ไหมสำหรับวงการขายของวงการค้าขายสำหรับเรา
ใหม่มากครับแล้วก็เป็นอะไรที่แบบปังมาก
เออ
เออเมื่อคืนยอดทำลายไปเท่าไหร่คะ
โตเอาเยอะมากเหมือนกันนะเออ
โซเอาครับของน้อง Sold Out เลย
เป็นไงบ้างครับทุกอย่างพี่เจจีเขาดีใจแค่ไหนพี่โอ
ก็ดีใจนะครับ แล้วก็ก็ต้องกลับไป เคลียร์ทุกอย่างให้สำเร็จเลยอย่างเงี้ยเพราะว่ามันไม่ใช่แค่ตรงนั้นเนอะมันก็ต้องไปทำอะไรอีกเยอะเลยต้อง packing ต้องไปส่งอะไรเงี้ยครับ
เออเออ ส่งของให้ลูกค้าอีก แล้วแล้วจิเขามีทีมแพ็คหรืออะไรไหม
มีครับมีครับ
เมื่อคืนพอเราเราเข้าไปในไลน์แล้วมันเป็นยังไงบ้างคะปฏิกิริยาคนดูหรืออะไรต่าง
โอ้ก็น่ารักมากครับบางคนแบบรอโอถึงตีสองบางคนเมื่อไหร่พี่โอจะมารออยู่อะไรเงี้ยเออก็น่ารักมากๆขอบคุณมากๆเลยครับที่แบบมา
ๆเออ
support กันแล้วก็มาให้กำลังใจกันขนาดมันดึกมาก
ได้ข่าว
อันนี้คือถ้าไม่ไม่ใช่แบรนด์จิเองโอจะไปช่วยไหมคะเนี่ย
ๆเออ อาจจะยากครับแต่อันนี้คือเป็นแบรนด์เขาเลยอะไรเงี้ยแล้วเขาก็
เออ
อ่า
ตั้งใจมากๆเขาก็แบบขายอยู่ตลอดอะไรเงี้ยผมก็เห็นเขาทำงานเยอะอะไรเงี้ยเขาก็เออมีโอกาสไปช่วยก็เลยอยากไปช่วย
หลายคนไม่นึกว่าโอจะ support จีขนาดนี
คือเราเคลียร์คิวไปเลยป่ะคะ
อืม
้
support อยู่ครับผม
เออ
เออ
support ครับ
คือ
มีค่าตอบแทนอะไรไหม
อันนี้เป็นครั้งแรกไหมที่พี่พี่โอมาเข้าไลฟ์มาช่วยขายแบบจริงจังนะให้น้อง
ออกมาทำ
ใช่ครับครั้งแรกครับ
อืม
คือรอบนี้คือเราเคลียร์คิวเลยป่ะคะเพราะว่าก่อนหน้านี้มาแต่แต่ออนไลน์ใช่ไหม
อืม
ใช่ครับ
เออ
ใช่ครับก็ก็ว่างพอดีครับเสร็จงานพอดีก็เลยไปครับ
ได้ได้ค่าตัวไหมคะ
อืม
ได้มีอะไรตอบแทนไหมครับเรา
มีไหมมีค่าคอมไหมว่าเออขายได้กี่ชิ้นกี่เปอร์เซ็นต์อะไรเงี้ย
ค่าคอมว่าขายได้เท่าไหร่อะไร
มีจันจีเลี้ยงน้ำแค่นั้นเอง
โอ้
โอ้คุ้มแล้วเยอะแล้วเออ
น้ำอะไร
อ่ะเป็นน้ำเปล่าฮะ
โอ้เอ็นดู
โอ้ แล้วเป็นน้ำเปล่าบ้านเจนนี่ด้วยประเด็น
ใช่ครับเขาให้มา
โอ้
ครับ
แล้วอันนี้ถือว่าเมื่อคืนทำทำยอดได้เยอะถึงขั้นแบบสูงสุดของน้องเลยมันตั้งแต่น้องขายมาพี่โอ
ก็ถือว่าแบบโซเอาครับก็ดีใจกับเขาด้วย
อืม
สนุก
ยังไม่มียกเลิกออเดอร์อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะมีบ้างไหมคะ
ยังไม่ทราบนะครับ
เอออันนี้ก็คือปืนระบบหลังบ้าน
สนุกไหมคะ
แต่ก็อย่าลืมไปอุดหนุนของโอ้ด้วยนะครับพอดีโอ้มีของเนี่ยฮะ
เออ
ขายอะไร
ขายอะไรอ่ะ
เออผมเป็นแบบเป็นของเล่นนะฮะเป็นเป็นแบบพวงกุญแจเคยเห็นไหมฮะ
อ้าว
อ่าอ่า
เออ
พวงกุญแจที่เขาห้อยอย่างเงี้ยฮะเอาของผมเป็นทำกับโอ้เลยแล้วก็ทำออกมาเป็นแบบเป็นพี่โชน
อ่า เออ ค่ะ
เออ
เป็นพวงกุญแจพี่โชนฮะทำกับ
เหรอ
My Friend Rabbit X กันกับ
จริงปะเนี่ย
Mario Mauler
ขายที่ไหนอ่ะพี่
เออ
ขายที่
โอ
Pop Up Store ที่เซ็นทรัลลาดพร้าวครับ หรือว่าทางออนไลน์ได้เลยของของ
เออ
เออ
My Friend Rabbit
จะมีไลฟ์ขายไหม
อ๋อ
ไลฟ์อาจจะไม่มีแต่ว่ามีเปิดที่ Pop Up Store แน่นอน
อ่า
สิ้นเดือนนี้ครับเจอกัน
อ๋อ
ผลิตผลิตกี่ชิ้นนะคะ
ผลิตเป็นหลายชิ้นอยู่ครับ แต่ว่าก็มี limit มี limited อยู่ครับ
เออ
สามหมื่นกว่าชิ้น
โอ้
limited สามหมื่น
เขาล้อเล่นครับสามพัน
Pre-order ไปหรือยัง
ไม่น่าเรียก limited
มีคน pre-order อะไรบ้างหรือยัง
อ๋อยังครับคือเราก็จะเปิดขายเอ่อตอนนี้ขายในออนไลน์นะครับ แล้วก็ไปขายที่
อืม
Pop Up Store ด้วยครับ
อืม
My Friend Rabbit X Mario Mauler ครับ ฝากไว้ด้วยครับผม
ลองไปเป็นอืม
มันน่ารักมากนะครับ เป็นเป็นตุ๊กตาที่ผมออกแบบเอง แล้วก็ X กับ
อ่า
My Friend Rabbit ครับ
เออก็ character เราเลย
เป็น character พี่โชนเหรอ
character โปรด
เป็น character พี่โชนด้วยครับ แล้วก็เป็น character ที่โอชอบเป็นเป็นเป็นหนูเป็นอะไรเงี้ย
แล้วมีน้องน้ำไหมไม่มีเลยเหรอคะมีแต่พี่โชน
น้องน้ำเดี๋ยวอาจจะออกมาทีหลัง
อ่า
ตอนนี้เอาพี่ชนไปก่อนนะ
ถ้ายอดดีก็อาจจะมีเป็นคู่ออกมากัน
แต่พี่ชนไม่ได้มาคนเดียวถือมะม่วงมาด้วย
โอ้
อ๋อ
ใช่ครับ
ถือทำไมฮะ
เอาในเรื่องถือมะม่วงไง ถามน้ำว่ามะม่วงไหม
อ๋อ เออรู้แต่มันผ่านมายี่สิบสามสิบปีจำไม่ได้
อันนี้ก็ แต่มะม่วงยังอยู่
ยังอยู่
แล้วก็ยังไม่สุกด้วย
อ่ายังเป็นอย่างนั้น
ใช่ ใช่ครับ
พันธุ์อะไรครับมะม่วง
อาเขียวเสวย
เขียวเสวยด้วย
เอ้ยถามลึกจังเลย <laughs> มันเป็นตุ๊กตาจ้ะ
อ่าเออพี่ว่าพอได้ลองเป็นพ่อค้าออนไลน์ติดใจบ้างไหมแบบเอ้ยเออก็ขายได้มันแบบอะไรอย่างเงี้ย
ครับผม ผมชอบอยู่แล้วครับ ผมชอบแบบว่าการขายของอยู่แล้วเราครับ
อืม
ผมลูกแม่ค้าแม่ผมขายของ
อ๋อเหรอ
ใช่ครับ
อ๋อแต่เมื่อก่อนเราเคยขายสารทรงสารส้มด้วยอะไรด้วยเนาะ
ใช่ครับ
มีโอกาสมีโอกาสจะทำเองของตัวเองไหมพี่โอไลฟ์
ก็มีนะครับ ก็ก็มี ก็แต่ตอนนี้ยังยังยังไม่มีครับ ตอนนี้ไปไป support My Friend Rabbit ก่อน
อ่า
นี่นี่ถามถึงบรรยากาศก่อนไปไลฟ์หน่อยสิหลายคนบอกว่าเอ้ยกว่าจะได้ไลฟ์คิวดึกนู่นนี่นั่นสำหรับเราไปเจอหน้างานเป็นยังไงบ้างสำหรับบรรยากาศตรงนั้น
อืม
อ๋อของของโอก็ดีเลยครับ ของโอแบบทุกอย่างราบรื่นเขาก็เคลียร์คิวให้อย่างดีเลยน้องน่ารักมาก
เออเหมือน เห็นเขาบอกมีการจัดระบบที่ดีขึ้นตรงนั้นเรามียังไงบ้างฮะตอนที่ไปถึง
ถ้าสำหรับตัวโอโอโอแบบสบายมากครับก็คือเขาน้องดูแลอย่างดีแล้วก็แบบเออก็คือไอการรอผมว่ามันเป็นเรื่องปกติอยู่แล้วมันก็อาจจะอะไรเกิดขึ้นได้อะไรเงี้ย
อืม อืม เออหมู่บ้านนี้เขาอยู่แล้วรวยกะจะไปอยู่หมู่บ้านเขาบ้างไหมฮะร้อยล้าน
โอ้โหจะไกลบ้านผมไปดิบ้านผมอยู่แถวนี้
อ๋อเหรอ
ครับ
อย่าง
เออ
อย่างการวางแผนระบบการไลฟ์ของเขาเป็นยังไงบ้างพี่โอ
มันเป็นระบบไหมมันเป็นแบบ
อืม
โอ้เป็นระบบมากครับ ก็ชื่นชมทีมเขาครับ
จะมีรอบหน้าไปอีกไหมคะโอ
อืม
ถ้ามีโอกาสนะครับก็ถ้าเขาชวนก็จะไป
เอา เอาของตัวเองไป
อืม
เราอยากของตัวเองไปขาย
อยากอยู่ครับ
อืมเนี่ยไหมเฟรบิดอะแป๊บเดียว Sold Out ได้เลยนะ
แต่คือถ้าง่ายๆก็ไปที่เซ็นทรัลลาดพร้าวโอก็อยู่ตรงนั้นนะ
อ๋อเออ
My Friend Rabbit อ่ะ
เอาเราจะไปไปยืนขายเองเหรอ
ฮะ
จะไปยืนขายเองเหรอ
ไปยืนขายเอง แต่มีอีกเรื่องที่อยากฝากไว้
เออฝากไว้ฝากไว้เลยเอาคืนเมื่อ
เรื่อง
โอลันลา
ไหร่ เออ
เออ
เทปหน้า
อี พี ใหม่
ยังมีเหรอรายการนี้
เปอาไอ้มีสิพี่
อี พีใหม่มาแล้ว
โอ้ล่าสุดเพิ่งสัมภาษณ์พี่พี่เล็กฮิวโก้
เออ
โอ้โห
นี่ใหม่ล่าสุดนี้จะออกอาทิตย์หน้านี้
เป็นอะไร
เปอารักษ์ท็อปทศพล โอ้ย
อุ้ย ไม่เคยรู้เลยโปรโมทหนังเสือ
โอ้ย
เสือแน่นอน
แน่
โอ้โหรู้เลย
เออ
ใช่ครับ ก็อยากให้ไปดูเพราะว่าอันนี้เป็นเป็นเทปที่แบบ exclusive มากๆ แล้วผมแบบพาเสาร์นี้เลยเสาร์นี้
ๆแต้ม เออ
มีคนกระซิบมาเสาร์นี้เลยแล้วก็คือน่ารักมากๆ
เออ
เพราะว่าเป็นการเดินทางกันไปด้วยกันสามคน แล้วก็เออไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับแบบลูกผู้ชายขี่ม้า แล้วมีเซอร์ไพรส์ด้วย
อ๋อ
มีเซอร์ไพรส์แบบหนักๆเลย
ก้อยอรัชพรสไปท็อปเหรอ
ไม่ใช่ เออ
เออ
เออเออเอออึ้งอ่ะเออไม่ได้
ไม่ใช่อ่ะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เฮ้ย
เออ
พี่โอย้อนถามช่วงที่ไลฟ์มันก็มีเราโดนคำถามช็อตว่าเจนนี่ถามเราว่าได้กับจันจิหรือยัง
คำว่าอะไรนะครับ
ถามจันจิ
ถามจันจีถามจันจี
ถามจันจี
จันจีเจอเจนนี่
ว่าได้กับโอหรือยัง
อ๋อ
ถามแบบสิบแปดบวกมาก
ได้กันหรือยังอะไรอย่างงี้
เออคำถาม
อ๋อ
เออคำถามอึ้งๆอยู่
คำถาม
ผมไม่ได้ยิน
เออ
ไม่ได้ยินมันอาจจะวุ่นวายครับตอนนั้น
เออ
แต่เราก็โดนจอแจจอแจด้วยอะไรอย่างงี้
ก็ไม่เป็นไรครับชิลครับ
เออมองปรากฏการณ์ตรงนี้ยังไงบ้างพี่โอที่จู่ๆมันกลายแบบโอ้โหสร้างเป็นสถิติโลกคนมาดูไลฟ์เยอะ การทำยอดขายอะไรต่างๆอะไรเงี้ย
เจ๋งมากครับก็รู้สึกแบบว่าชื่นชมแล้วก็เออแบบประทับใจครับรู้สึกว่าน้องแบบเก่งมากๆก็ก็ขอชื่นชมน้องๆมากๆเลยทั้งทีมเลยครับแล้วก็น้องเจนนี่ด้วยครับ
อืม อืมพี่โอไม่ลองอะไรบ้างล่ะก็ตั้งทั้งวันทั้งคืนลองดูยี่สิบสี่ชั่วโมง
ไม่ว่างเพราะตอนนี้โปรโมทแต่หนังเรื่องเสืออย่างเดียวเลยฮะ
อ่า
แล้วก็จะเข้าโรงอยู่แล้วด้วย
อาทิตย์
เออ
โอ้ยทำยังไงล่ะเนี่ย
หน้านี่ อาทิตย์หน้าปะ
เออ
อาทิตย์หน้าละฮะยี่สิบสาม
อาทิตย์หน้า เออ
เออ
ยี่สิบสามตุลานี้ทุกโรงภาพยนตร์
โอ้ โอ้ได้ขายของเยอะเหมือนกันเนอะวันนี้เนาะ
วันนี้ขายลืม ครับผม
<laughs> หนังเสือเป็นยังไงฮะตอนนี้
เอาอีกไหมฮะ
หนังหนังเสือ
มองกลางหน่อย
อ๋อไม่มอง
เออ
พี่โจบอก
พวกพี่เลย หนังเสือนะครับมัน exclusive มากๆเพราะปกติเนี่ยเขามันอยู่ในจักรวาลขุนพันธ์นะแต่อันเนี้ยคือเป็นเสือเสือเนี่ย
อืม
เขาบอกว่าเสือได้อยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้แต่อันเนี้ยคือเสือเนี่ยถูกจ้างไปในงานเดียวกัน
ฮะ
เออ
อ่า
แล้วก็ต้องมาเจอกันอะไรเงี้ยครับมันมัน exclusive มากๆและมี
เออ
มีเสือฝ้ายพี่เวียมาด้วย
เออนี่
มาใหม่เลยในจักรวาลนี้
อ่าก็ไปดู
ครับผมพี่ท็อปด้วย
เออ
พี่ท็อปทศพลเอ่อน้องหลิน
อืมมัชโนต
หลินมัชนด
โตโน่
พี่โตโน่
เออ
อ่า
พี่เป้
เออ
นี่
มาริโอ
นั่น
คือพลาดไม่ได้ครับอยากให้ไปดูจริงๆ แล้วก็ทีมงานทุกคนตั้งใจมากๆ เป็นหนังที่ คุ้มทุกบาททุกสตางค์อะครับ ไปดูเถอะครับ
เออ <laughs> ถ่ายมาเหนื่อย
ในหนังก็ลุคนี้นี่
ฮะ
ในหนังก็ลุคนี้นี่
คล้ายๆฮะ
คล้าย
ใช่ครับ ในหนังแบบจะเปลี่ยนเสื้อผ้าตลอดเพราะว่าเสือมเหสวนเขาแฟชั่น
เออ
ๆเออ
อ่าปีนี้พี่โอพี่โองานนอกจากอีเวนต์นอกจากหนังแล้วมีอะไรอีกไหมฮะ
เอ่อตอนนี้เหรอครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็น YouTube ครับ แล้วก็การแบบอืมส่วนใหญ่เป็น YouTube มากกว่า
เออ
แล้วก็จะมีโปรเจกต์ที่ผมไป
ไป X
ไปเอเออใช่ครับไป X กับ
อืม
กับของต่างๆ หรือว่าศิลปินต่างๆอะไรเงี้ยครับ
เพราะหลังๆเรามาสายศิลปินเหมือนกันเนาะพวกผลิตพวกงาน
ใช่
art งานอะไรเงี้ยเนาะ
ใช่ครับพี่
ทำไมฮะเพราะอะไรเราเรามีความศิลปินในตัวหรือไงพี่โอ
เรามันก็ศิลปินไม่ใช่อะครับคือเราเราเราชื่นชอบพวกผลงานศิลปะ
เออ
แล้วเราก็ดันมีพี่ๆเพื่อนๆที่เป็นศิลปินหลายคน เราก็เลยอยากจะร่วมโปรเจกต์กับเขาแล้วเราก็มีความคิดแบบเราอยากทำแบบนี้ เราก็เป็นคนที่สะสม art toy อยู่แล้ว เราก็เลยอยากทำ
อ่า
art toy ออกมาด้วยครับ ที่เป็นแบบเป็นสไตล์ของเราครับผม
อ่าอ่ะโอเคขอบคุณค่ะพี่โอขอบคุณค่ะได้ขายครบเนาะ
ขอบคุณนะครับ ครับ
อ่ะพี่โอกล้องนี้นะจ๊ะ
นี่
หนึ่งสองโอเคครับ
พี่โอกล้องนี้นะคะพี่โอ